สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะและตอนนี้ก็มีซีรีส์จีนเรื่องหนึ่งนะคะที่พล็อตละครก็ดูแล้วมีความแปลกใหม่ดีนะคะก็คือนางเอกของพวกเรานั้นฟื้นขึ้นมาแหมแต่งงานกับพระรองอีกหนึ่งคนของในเรื่องไปแล้วนะคะ <laughs> เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะหวานจะมาเล่านะคะประกอบพล็อตละครตอนที่ฮวาเฉียนนะคะตกจากหน้าผาแล้วก็ความเล่นใหญ่ของมู่เหยาที่ต้องการที่จะได้จงเยหรันนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็กำลังสนุกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่อยากจะดูก็ไปดูกันได้ที่ เอช บี โอ Go นะคะก็สำหรับตัวละครดั้งเดิมนะคะในนวนิยายอันนี้เพื่อนๆฟังไปเพลินๆนะคะซึ่งมันจะมีความคล้ายๆกับในเวอร์ชันซีรีส์แหละแต่ว่าหวานเล่าเสริมให้ในช่วงของที่เป็นนวนิยายต้นฉบับนะคะตัวละครดั้งเดิมเนี่ยในนวนิยายต้นฉบับฮวาเฉียนนั้นเป็นลูกสาวนะคะของนายกรัฐมนตรีของแคว้นกันเลยทีเดียวหรือว่าเรียกว่าท่านฮวาเสียงนะคะส่วนทางด้านของจงชีอู่นั้นนะคะก็เป็นองค์จักรพรรดิองค์ปัจจุบันค่ะแต่ว่าในละครเรียกแค่ว่าท่านประมุขใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วฟังแล้วก็จะไม่งงเนาะอาหวานกำลังเล่าเสริมให้ในนวนิยายต้นฉบับนะคะส่วนจงเย่หลานนั้นก็เป็นน้องชายขององค์จักรพรรดิค่ะเรียกว่าอ๋องอ๋องจินนะคะส่วนฮวาหลงโจนั้นกันเป็นผู้คุ้มกันของจริงๆแล้วต้องเรียกว่าตำแหน่งเขาก็คือเป็นเหมือนเอ่อองครักษ์นะคะผู้คุ้มกันของตำหนักของอ๋องจินนั่นแหละค่ะแล้วก็จะมีตัวละครเพิ่มมานะคะหลายๆตัวเลยซึ่งเป็นนักแสดงรับเชิญพิเศษนะคะอย่างตัวละครของอู้ฉัวโม่นะคะอู้ฉัวโม่นี้เป็นองค์ชายจากแคว้นต่างถิ่นนะคะซึ่งโอ้โหมาพบกับมู่เหยาแล้วชอบมู่เหยาจังเลยเป็นผู้ที่ชื่นชมมู่เหยาโคตรๆเลยนะคะสำหรับตัวละคร องค์ชายเอ่ออูชัวโม่ค่ะเอาละทีนี้ในนวนิยายเรื่องนี้นะคะด้วยความร่วมมือกันของจงเย่หลานแล้วก็มู่เหยาเนี่ยก็เลยทำให้ฮวาเฉียนที่เป็นวายร้ายนะคะในตัวของนิยายเนี่ยก็ถูกส่งไปทรมานสุดๆและในที่สุดก็เสียชีวิตซึ่งก็เป็นผลมาจากความชั่วช้าเลวทรามของสิ่งที่ฮวาเฉียนได้เคยกระทำมาแล้วนะคะรวมถึงครอบครัวตระกูลฮวาด้วยก็ถูกทำลายไปค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีเวอร์ชั่นของนางเอกที่เป็นคนสมัยใหม่สุดๆนะคะก็มาเกิดใหม่ในเวอร์ชั่นของฮวาเฉียนในจีน costume โบราณนะคะซึ่งเธอนั้นเป็นผู้ที่ชอบอ่านนิยายแล้วก็เคยอ่านนิยายเรื่องนี้มาแล้วก็จึงรู้เหตุการณ์ทั้งหมดเลยล่ะค่ะก็เดินทางแวบเข้ามาย้อนยุคแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะก็คือเกิดใหม่อ่ะเกิดใหม่นะคะ <laughs> ย้อนเข้ามานะคะในยุคโบราณค่ะฮวาเฉียนนะคะตัวของนางเอกที่เป็นวิญญาณใหม่เนี่ยก็มีความคิดที่ทันสมัยแล้วก็มี มุมมองที่ตรงไปตรงมาเป็นอย่างยิ่งนะคะ เธอนั้นรู้ว่าฮวาเซียงพ่อของเธอนั้นได้ทำสิ่งที่ชั่วร้ายมากมายค่ะ เพื่อที่จะปกป้องตัวเองนะคะ จากการลงเอยเหมือนกับในเวอร์ชั่นนิยายที่เคยอ่านมาเนี่ยในชีวิตก่อนเนี่ย ดังนั้นฮวาเฉียนเวอร์ชั่นใหม่ก็เลยพยายามทุกวิถีทางที่จะหยุดนะคะ ผู้เป็นพ่อโดยหวังว่าเขานั้นลาออกเหอะลาออกจากตำแหน่งที่มีนะคะ ก็จะสามารถช่วยให้ครอบครัวฮวานั้นมีรอดพ้นจากชีวิตได้ค่ะแล้วนางเอกของพวกเรานะคะ ก็จงใจแบบว่ารักษาระยะห่างนะคะ จากจงเย่หลานเอาไว้ให้ดีที่สุด แล้วก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะช่วยเหลือจงเย่หลาน แล้วก็ครอบครัวตระกูลมู่นะคะ เพื่อที่รวมทั้งให้จงเย่หลานกับทางด้านของมู่เหยาเนี่ยได้เคลียร์ความเข้าใจผิดกัน คือให้ทั้งสองคนนั้นได้ครองคู่กันเอาง่ายๆนะคะ แต่ว่านะคะสิ่งที่ฮวาเฉียนไม่ได้คาดคิดมาก่อนก็คือตัวละครที่เคยเป็นนางเอกอะค่ะอย่างมู่เหยาในชีวิตนี้นะคะ มันไม่ใช่มู่เหยาในเวอร์ชั่นที่อยู่ในนิยายที่เธอเคยอ่านนะคะ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงไปของฮวาเฉียนนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้นะคะ ตัวละครมู่เหยานั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันมู่เหยานะคะ ก็วางแผนที่จะใส่ร้ายนะคะฮั่วเซินในงานเลี้ยงแต่งงานค่ะ ก็เริ่มนะคะ คือมู่เหยานางก็ต้องแก้แค้นเนาะแทนตระกูลมู่นะคะ เข้าใจนางได้ ทีนี้ในงานเลี้ยงแต่งงานนะคะ ในฐานะที่นางนั้นเป็นเรียกว่าอะไรดี เป็นพระสนม เอ่อ เป็นเมียน้อย อ่ะ <laughs> ใช้คำว่าอะไรดีล่ะ เออ นั่นแหละนะ ของทางด้านจงเย่หลานนะคะ นี้ผ่านไปทางครึ่งทางของงานเลี้ยงนะคะ ทันใดนั้นสาวใช้ค่ะ ก็เข้ามารายงานนะคะ กับทางฮวาเฉียน แล้วก็ฮั่วเซินนั้นก็บุกเข้าไปในห้องของในห้องของมู่เหยาค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ฮวาเฉียนนางเอกของพวกเรานะคะ มาถึงที่ห้องจัดงานที่แบบมู่เหยานั้นพักอยู่ แล้วก็เห็นเพียงแค่เครื่องรายคามที่แตกกระจัดกระจายอยู่บนพื้นค่ะ มู่เหยานั้นก็เรียกได้ว่าไปซุกตัวอยู่ที่มุมห้องโดยที่ผมเผ้าก็ยุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิงไปหมดนะคะ ส่วนตรงกลางนั้นนะคะ ก็มีร่างของฮวาเซินนะคะ ผู้ที่เป็นพี่ชายของฮวาเฉียนนะคะ นอนหมดสติอยู่แล้วก็มีเลือดนะคะ อยู่ที่บริเวณหัวของเขาก็คือเอาเป็นว่า สถานการณ์เหมือนกับโดนทุบหัวแน่นอนนะคะ ต่อมาจงเย่หลานเนี่ยก็มีคนไปรายงานเขาค่ะ เขาก็โกรธมากๆเลย แล้วยิ่งมาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกระจัดกระจายอยู่ตรงหน้าของเขาที่ห้องของมู่เหยานะคะ ก็ทำให้เขานั้นก็เดินไปหาฮวาเซินทันทีเลย แล้วก็ยกดาบขึ้นส่วนฮวาเฉียนนะคะ ก็รวดเร็วมากค่ะ ก็เข้าไปนะคะ ขวางไว้บอกว่าไม่ได้นะ คือไปขวางร่างของพี่ชายของตนเองเอาไว้โดยตรงเลยนะคะ นี่ก็โชคดีมากๆค่ะ ที่ฮวาหลงโจเองก็ยกดาบขึ้น เพื่อที่จะแบบปกป้องฮวาเฉียนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ก็คือ เออเป็นการฮวาหลงโจป้องกันฮวาเฉียนส่วนจงเย่หรันนะคะก็เข้าใจเขาได้นะเขาก็มีความแค้นเนาะจะฆ่าฮวาเซินผู้เป็นพี่ชายของฮวาเฉียนให้ได้นะคะเอาเป็นว่าจากการสู้กันคือจงเย่หลานสู้กับฮวาหลงโจค่ะเรียกได้ว่าก็ได้รับบาดเจ็บไปนะคะนี้เมื่อเห็นว่าไม่มีใครที่จะสามารถหยุดจงเย่หลานที่โกรธเกรี้ยวได้เนี่ยฮวาเฉียนก็เลยยืนอยู่ตรงหน้าเลยค่ะตรงหน้าพี่ชายของหล่อนนะคะก็คือฮวาเฉียนนี่ก็ปกป้องพี่ชายเต็มที่เลยแล้วก็โชคดีมากๆที่จงฉีอู่นะคะมาทันเวลาพอดีแล้วก็สามารถจะหยุดจงเย่หลานได้ค่ะไม่เช่นนั้นแล้วฮวาเฉียนก็คงจะได้รับบาดเจ็บแน่ๆเลยนะคะในความเป็นจริงเนี่ยก็เห็นได้แล้วล่ะค่ะว่าในเวลานี้นะคะคนที่จงเย่หลานรักน่ะก็คือมู่เหยาซึ่งนางเอกนะคะในเวอร์ชั่นใหม่ของพวกเรานั้นก็รู้โคตรจะดีนะคะไม่ใช่ฮวาเฉียนตัวนางเองหรอกค่ะเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าคนเราเนาะรักใครแล้วเนี่ยก็จะต้องใจจะขาดเมื่อเมื่อผู้หญิงที่ตัวเองรักนั้นโดนรังแกเออตอนนี้เข้าใจนะคะจงเย่หลันเข้าใจว่ามู่เหยานั้นโดนรังแกสุดๆเลยค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้แบบว่าถูกดำเนินการอย่างเบาบางนะคะฮวาเซินนั้นนะคะยังถูกลงโทษอยู่เพราะว่าก็โดนจับไปขังคุกนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีถูกจำคุกในห้องทำงานของจิ่งเจ้าอินค่ะนี่ฮวาเซียงเดินไปรอบๆเลยนะคะวุ่นวายไปหมดต้องการที่จะช่วยนะคะต้องการที่จะช่วยฮวาเซินผู้เป็นลูกชายออกมานะคะแต่ก็ไม่มีใครเต็มใจที่จะช่วยเขานะคะในที่สุดค่ะทางด้านของฮวาเฉียนนางเอกของพวกเราก็เลยต้องไปพบกับมู่เหยาอ่ะไปทำข้อตกลงกันหน่อยเธอนั้นนะคะไปหามู่เหยาพร้อมกับโฉนดนะคะขายคนรับใช้เก่าของเธอเมื่อตระกูลตอนที่ตระกูลมู่นั้นถูกเนรเทศนะคะทีนี้ค่ะในขั้นแรกนะคะเธอก็ขอให้ฮวาเซียงนั้นใช้อำนาจนะคะใช้เส้นสายของเขาเพื่อค้นหาที่อยู่ของผู้คนทีละคนเลยนะคะจากนั้นก็ขอให้ฮวาหลงโจนั้นไปตามซื้อพวกเขากลับมาค่ะก็ทำตามที่ฮวาเฉียนไปทำข้อตกลงกับมู่เหยาเอาไว้นะคะซึ่งฮวาเฉียนนั้นนะคะก็พูดจาดีมากนะคะได้โปรดเธอได้โปรดปล่อยฮวาเซินไปแล้วข้านั้นจะคืนนะคะการกระทำทั้งหมดที่ได้แบบคนรับใช้ที่อยู่ในตระกูลมู่แต่ก่อนเนี่ยที่โดนขายไปนะคะไปเป็นทาสอะไรแบบนี้จะซื้อกลับมาให้นะคะซึ่งมู่เหยาเองนะคะก็เป็นคนที่จิตใจดีแหละเนาะเพราะนางก็เคยเป็นนางเอกในนวนิยายนะคะก็ต้องยอมรับข้อตกลงของฮวาเซียนนั่นแหละค่ะเนื่องจากฮวาเซียนสามารถที่จะไปตามนะคะอดีตคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ของตระกูลมู่มาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะดังนั้นค่ะมู่เหยานี่ก็ยังไม่หมดนะคะมู่เหยานี่ก็ยังมีความกลัวว่าฮวาเฉียนนั้นจะ จะเขาเรียกว่าอะไรดีอะจะเอาความลับของนางนั้นไปเผยแพร่ต่อต่อสาธารณะนะคะซึ่งจะส่งผลต่อตำแหน่งของนางในหัวใจของจงเย่หลานในอนาคตค่ะก็มีแผนต่อไปอีกนะคะสำหรับมู่เหยานะคะซึ่งสำหรับฮวาเฉียนเองแล้วในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยก็คือนางนั้นมีความตั้งใจจะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดที่เคยทำไปเมื่อเวอร์ชั่นเก่าอยู่แล้วนะคะดังนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะการไปตามนะคะพวกคนรับใช้เก่าๆของตระกูลมู่มาอะไรแบบนี้ก็โอเคอยู่แล้วถือว่าเป็นการแก้ไขให้กับตัวละครฮวาเซินผู้เป็นพี่ชายด้วยนะคะแต่สำหรับสิ่งที่ฮวาเซินไม่ได้ทำเนี่ยฮวาเฉียนก็จะก็จะไม่ยอมให้มู่เหยานั้นใส่ร้ายเขาได้ค่ะก็มีความปกป้องพี่ชายเหมือนกันนะคะฮวาเฉียนก็คิดว่ามู่เหยาเนี่ยวางแผนมาเพื่อจะใส่ร้ายฮวาเซินแน่นอนเพื่อล้างแค้นให้กับตระกูลมู่ที่แบบถูกรับโทษในประเทศไปอย่างอยุติธรรมนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการแก้แค้นตระกูลฮวาค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะมู่เหยานั้นก็บอกความจริงกับฮวาเฉียนทีนี้เพื่อนของฮวาเซินนะคะตกหลุมรักนะคะนางเขาเรียกว่าอะไรตกหลุมรักเมียน้อยคนหนึ่งนะคะในนี้แหละดังนั้นเนี่ยฮวาเซินก็จึงมอบมันให้เขาโดยตรงโดยที่ไม่คาดคิดค่ะหญิงสาวคนนั้นนะคะคือมีความเด็ดเดี่ยวมากเลยก็เลยฆ่าตัวตายค่ะมาฆ่าตัวตายนะคะที่ที่บริเวณใกล้กับตัวของฮวาเซินเอาง่ายๆมันบ่งชี้ไปที่ฮวาเซินค่ะและเด็กผู้หญิงคนนั้นนะคะก็คือสาวใช้หลิงหลงที่เติบโตมาพร้อมกับมู่เหยาในฐานะแบบน้องสาวเลยนะคะรักใคร่กลมเกลียวแล้วก็แบบมู่เหยาเนี่ยให้การดูแลเป็นอย่างดีเลยสำหรับสาวใช้หลิงหลงคนนี้ค่ะนี้เนื่องจากตระกูลมู่นั้นถูกเนรเทศอย่างไม่ยุติธรรมนะคะสาวใช้แล้วก็ทาสเหล่านี้จึงต้องกลายเป็นทาสบาปแล้วก็ถูกซื้อขายตามใจชอบอยู่ที่ตลาดทาสนะคะมู่เหยาก็เลยวางแผนนะคะใช้เล่ห์เพทุบายเพื่อใส่ร้ายฮัวเซินเนี่ยเพียงเพื่อล้างแค้นนะคะให้กับทางด้านหลิงหลงที่นางนั้นก็รักดั่งพี่สาวน้องสาวที่แสนดีของนางค่ะแต่น่าเสียดายนะคะที่มู่เหยานั้นก็ใช้วิธีการที่ผิดนะคะแล้วก็ไอ้ข้อผิดพลาดครั้งหนึ่งในครั้งนี้มันก็เหมือนยังไงดีล่ะจะไปแก้แค้นนะคะใช้เป็นเหตุในการแก้แค้นก็ทำให้เกิดข้อผิดพลาดอีกประการหนึ่งแล้วก็สมทบมาด้วยข้อผิดพลาดอีกประการหนึ่งก็คือกลายเป็นว่าเกิดผลร้ายเกิดผลร้ายค่ะแล้วความเกลียดชังนะคะมันก็ในเรื่องนี้ก็มีการสะท้อนให้เราเห็นแง่มุมที่ว่าถ้าคนเรามีความเกลียดชังมากเนี่ยก็จะได้รับความเกลียดชังกลับมาเช่นเดียวกันนะคะเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างทำไปด้วยความเกลียดชังก็จะจบลงด้วยความเกลียดชังต่อไปอีกค่ะฮวาเฉียนนั้นนะคะก็ตัดสินใจเองเลยว่าเออเออกระโดดลงไปที่หน้าผาแล้วกันนะคะตัวเองคือรู้ไงรู้ว่า ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเอ่อยังไงยังไงเนี่ยจงเย่หลานก็ต้องเลือกที่จะช่วยชีวิตของมู่เหยาอยู่แล้วค่ะฮวาเฉียนก็กระโดดลงจากหน้าผานะคะก็ตกไปอยู่ในอันตรายเลยส่วนมู่เหยาเองนางก็ยังคงมีความเขาเรียกว่าอะไรอะมีความไม่ไม่พอใจค่ะเพราะว่านางนั้นก็พบว่าจงเย่หลานนั้นยังคงลังเลใจนะคะในตอนที่จะช่วยเหลือชีวิตนะคะจะช่วยใครดีระหว่างตัวนางเองคือมู่เหยากับฮวาเฉียนนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะมู่มู่เหยานั้นก็มีความมั่นใจว่าจงเย่หลานเนี่ยรักนางแต่ว่าอาจจะมีใจที่แบบว่าอาจจะสนใจใช้คำว่าสนใจกับฮวาเฉียนแต่ว่า <laughs> แต่ว่ารักรักนางคือรักมู่เหยานะคะ อืม อ่ะ ก็มีการทดลองใจกันไป แล้วก็พยายามที่แบบจะเอาจงเย่หลานนะคะ มาเป็นของตัวเองให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละค่ะ อย่างในฉากนะคะ ในงานเลี้ยงแต่งงานของนางสนมในวันนั้นนะคะ ก็แต่งเมียน้อยเข้ามานะคะ จงเย่หลานก็โกรธมากจนเกือบจะทำร้ายฮวาเฉียน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จงเย่หลานเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกับฮวาเซินเลย ซึ่งสิ่งนี้นะคะ ก็ทำให้ฮวาเฉียนนั้นสามารถจะคว้าโอกาสเนี่ยเพื่อค้นหาสัญญาทาสให้กับตระกูลมู่ได้ แล้วก็ทำข้อตกลงกับมู่เหยาเพื่อช่วยเหลือฮวาเซินได้นะคะ ซึ่งมู่เหยาอ่ะพอมาคิดทบทวนแล้วก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของกำไรแล้วก็ขาดทุนมากๆกับไอ้ข้อตกลงนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนางก็เลือกที่จะตัดสินใจอย่างกล้าหาญค่ะจากนั้นค่ะมีอีกนะคะต่อมาในฉากของงานเลี้ยงคืนไหว้พระจันทร์ในพระราชวังค่ะมู่เหยานั้นก็จัดให้องค์ชายนะคะ อูฉัวโม่นั้นก็แซงทำเป็นรอบสังหารตัวเอง แล้วฮวาเฉียนนั้นก็เพื่อทดสอบตำแหน่งที่แท้จริงของเธอค่ะฮวาว่าเอ่อตำแหน่งที่แท้จริงในใจของจงเย่หลานเกี่ยวกับว่าฮวาเฉียนเนี่ยอยู่จุดไหนอยู่ในหัวใจของจงเย่หลานหรือเปล่านะคะแหมใหญ่มู่เหยาก็เกิดจะมาร้ายขึ้นมานะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็นางสนมฉีนะคะก็แอบใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายเนี่ยเพื่อที่จะเอามาจัดการใครบางคนค่ะและเธอก็ต้องการที่จะฆ่าฮวาเฉียนจริงๆเนื่องจากว่าสนมฉีคนนี้ก็เห็นว่าจงฉีอู่นั้นแตกต่างจากฮวาเฉียนนางนั้นก็เกรงกลัวว่าฮวาเฉียนนั้นจะเข้าไปในพระราชวังแล้วก็กลายเป็นฮองเฮาแล้วก็จะไปเบียดบังเกียรติของนางเข้านะคะทีนี้เมื่อเห็นว่านะคะดาบของนักฆ่ากำลังจะแทงตรงไปที่ฮวาเฉียนในช่วงเวลาวิกฤตเนี่ยฮวาเซินผู้เป็นพี่ชายค่ะก็เข้ามาปิดกั้นดาบคือเอาตัวมาขวางฮวาเฉียนเอาไว้นะคะแล้วก็ทำให้ฮวาเซินนั้นก็ถูกแบบสังหารแบบทันทีเลยนะคะปิดกั้นดาบของฮวาเฉียนแล้วถูกสังหารทันทีค่ะในความสับสนวุ่นวายนะคะการเตรียมการของฉีกุ้ยเฟยเนี่ยที่จะสังหารฮวาเฉียนมันล้มเหลวแต่การจัดการของมู่เหยาในการจับกุมฮวาเฉียนนั้นมันประสบความสำเร็จค่ะเพื่อนๆจงเย่หลานนั้นติดตามนักฆ่าแล้วก็เห็นว่าวูชัวโม่นะคะทั้งมู่เหยาแล้วก็ฮวาเฉียนนั้นถูกผูกไว้ ไว้กับต้นไม้ใหญ่บนขอบหน้าผาค่ะ ทีนี้อู่ฉัวโม่นั้นก็ขอให้จงเย่หลานตัดสินใจเลือกว่าจะเลือกเพียงฮวาเฉียนหรือว่ามู่เหยาเท่านั้นให้มีชีวิตรอดนะคะฮวาเฉียนนะคะเห็นจงเย่หลานรังเลค่ะแม้ว่าเขานั้นจะไม่มีแบบเขาเรียกอะไรไม่ยังไงยังไงชื่อของฮวาเฉียนก็คงไม่หลุดออกมาจากปากของจงเย่หลานหรอกว่าจะช่วยฮวาเฉียนอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเอาเป็นว่าค่ะการกระทำของเขาก็ให้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะว่าสีหน้ากับหัวใจนั้นทิศทางจะไปที่ไหนค่ะดังนั้นแล้วนะคะจงเย่หลานก็ก้าวออกไปแน่นอนว่าเขานั้นจะต้องเลือกมู่เหยาฮวาเฉียนก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็วนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้านี่มันเอออะไม่เป็นไรมันก็ดูแปลกๆเกินไปนะเอาเป็นว่านะคะนางก็ตัดนะคะเอากริดเล็กๆนั่นแหละตัดนะคะเชือกแล้วก็หล่นลงไปเองเลยค่ะซึ่งนางเอกของพวกเรานั้นฉลาดมากนะคะนางก็เข้าใจในทันทีว่าเนี่ยมันเป็นกับดักที่มู่เหยานั้นตั้งเอาไว้เพื่อทดสอบจงเย่หลานแล้วพอเธอมองดูสถานการณ์ที่ด้านล่างของหน้าผาเนี่ยก็คือคำนวณไว้แล้วว่าหน้าผานี้ไม่สูงเกินไปและเธอก็มั่นใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเธอนั้นสามารถจะอยู่รอดได้เมื่อตกลงไปแล้วนะคะซึ่งมู่เหยานั้นก็คงเลือกที่นี่โดยที่มีเจตนาอะไรบางอย่างก็คือมีแผนสำรองไว้นะคะเผื่อว่าตัวเองไม่โดนเลือกตกลงไปจะได้ไม่ตายประมาณนี้แหละค่ะทีนี้เนื่องจากฮวาเฉียนนะคะเสนอข้อเสนอเรื่องการปองดองค่ะเขาก็ควรปฏิบัติตามแล้วก็ปล่อยให้มู่เหยาแล้วก็จงเย่หลานนั้นเปิดใจต่อกันไปให้เต็มที่ซะเลยดังนั้นนะคะฮวาเฉียนก็เลยเปลี่ยนตรงสร้อยข้อมือที่ฮวาหลงโจมอบให้กับนางอะค่ะมาเป็นกริดแล้วก็ตัดเชือกที่ผูกไว้กับมือของของเธอแล้วก็ตกลงไปจากหน้าผานะคะฮวาหลงโจเนี่ยพอมาถึงเวลานี้นะคะก็กระโดดลงไปอย่างไม่ลังเลเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามเขาก็ยังพบกับชายสวมหน้ากากสีดำที่ด้านล่างของหน้าผานี้ในระหว่างการต่อสู้ทั้งสองได้รับบาดเจ็บนะคะทั้งคู่เลยค่ะชายสวมหน้ากากสีดำหลบหนีไปแต่ว่าฮวาหลงโจนั้นก็ไม่ได้ตามไปนะคะเพราะว่าเออคือต้องไปหานางเอกก่อนคือต้องตามหาฮวาเฉียนนั่นเองค่ะแล้วก็โชคดีที่แบบไปเจอกันนะคะฉากนี้ก็มีความน่ารักดีหลังจากที่ฮวาเฉียนตื่นขึ้นมาเนี่ยเธอก็อยากจะค้นหาว่าใครนะมันเป็นผู้ร้ายที่แท้จริงที่ฆ่าฮวาเซินและในขณะเดียวกันนั้นนะคะเธอก็อยากรู้ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังของแผนการสังหารเธอในครั้งนี้ค่ะดังนั้นตอนแรกแล้วเธอก็เลยไปหามู่เหยาแล้วก็ยืนยันความสงสัยของเธอนะคะว่าไอ้จุดนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนหน้าผานั่นน่ะมันคืออย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมมู่เหยาก็บอกกับนางมาว่าคือข้าน่ะไม่ได้ทำอะไรกับเขานะข้านั้นแค่อยากจะทราบความรู้สึกที่แท้จริงของจงเย่หลานดังนั้นวันนั้นบนหน้าผาเนี่ยข้าจึงรอให้เขาเลือกถ้าเขาเลือกเจ้าข้าก็จะกระโดดลงไปแล้วก็ยอมแพ้ต่อทุกสิ่งทุกอย่างคือยอมแพ้เรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ยอมแพ้ฮวาเฉียนนะคะเกี่ยวกับจงเย่หลานนี่แหละทีนี้การลักพาตัวนะคะฮวาเฉียนในช่วงของมื้ออาหารกลางวันของเทศกาลไหว้พระจันทร์ก็เป็นความร่วมมือของมู่เหยากับทางด้านอูฉัวโม่แล้วก็ชายที่สวมหน้ากากสีดำที่ด้านล่างหน้าผานั่นก็คืออูฉัวโม่ค่ะเพื่อนๆซึ่งเขาก็ตั้งใจที่จะค้นหาคำตอบด้วยนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งคิดว่าเขาสามารถจะพาเธอไปได้หากมีโอกาสนะคะท้ายที่สุดฮวาเฉียนก็เลือกที่จะกระโดดลงจากหน้าผาไปซึ่งก็ขัดขวางแผนการของมู่เหยาแล้วก็ทำให้มู่เหยาและจงเย่หลานนั้นมาเรียกได้ว่ายังไงดีเปิดใจต่อกันได้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะเข้าไปกอดกันอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือคือคู่นี้เขาก็รักกันอยู่แล้วเอาง่ายๆนะคะฮวาเฉียนของพวกเราแค่ช่วยเท่านั้นเองละค่ะและด้วยความฉลาดของฮวาเฉียนนะคะนางเอกของพวกเราเนี่ยต่อมานางก็รู้ว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังที่ต้องการจะฆ่านางจริงๆก็คือก็คือนางสนมฉีนั่นเองนะคะซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยเธอก็ตอบโต้ด้วยการด้วยการฟันค่ะฟันที่เขาเรียกอะไรดีอะทำให้ใบหน้านะคะของสนมฉีนั้นเอ่อเป็นแผลเออ <laughs> รุนแรงอยู่นะคะในนวนิยายก็กรีดหน้านะคะถึงขั้นกรีดหน้ากันเลยทีเดียวค่ะก็ฮวาเฉียนในเวอร์ชั่นใหม่ก็มีความเด็ดขาดเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะเอาเป็นว่านะคะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฮวาเฉียนนะคะก็ไม่ได้ลงเอยกับตระกูลจงเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เลือกนะคะในเวอร์ชันนิยายก็เลือกฮวาหลงโจซึ่งคอยปกป้องเธออยู่อย่างเงียบๆนะคะก็ไปอยู่ด้วยกันนะคะก็เน้นอีกทีว่าความรักนะคะของฮวาเฉียนที่มีต่อฮวาหลงโจไม่ใช่ความรักแบบชายหญิงนะคะแต่อย่างไรก็ตามในตอนจบของเรื่องมันก็จะมีอะไรเป็นสัญญาณเล็กๆน้อยๆนะคะว่าฮวาเฉียนได้รับอิสระแล้วแล้วก็มีมีสิทธิ์ในการตัดสินใจเลือกชีวิตของนางในอนาคตใหม่นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะอยากฟังช่วงสองตอนสุดท้ายเต็มๆของนวนิยายต้นฉบับไปฟังกันได้นะคะหวานเล่าไว้ที่ช่อง YouTube หวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็หวังว่าทุกท่านก็คงได้ไอเดียว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนวนิยายต้นฉบับนะคะแล้วก็นำมาเทียบเคียงกับตัวเวอร์ชั่นที่เป็นซีรีส์นะคะเราก็ดูซีรีส์ให้สนุกกันต่อไปเป็นเพื่อนกันค่ะหวานลาไปก่อนนะมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ